เอาละครับ สวัสดีครับพวกผมนะครับกับ Noob CD นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะกลับมาทำ YouTube แล้ว คือหลังจากที่ผมหายไปประมาณปีกว่านะฮะ คือผมไม่ได้หายไปไหนนะครับผม ผมก็ผมก็ยังดูทุกคนอยู่ ยังยังดูว่าทุกคนยังมีการคอมเมนต์อะไรหรือเปล่า คือ อย่างนี้นะครับผมการกลับมาครั้งใหม่ครั้งนี้ผมก็จะพยายามที่จะลดคำหยาบลงนะครับผม เพราะว่าเอ่อมีคนพยมีคนคอมเมนต์ให้ผมเนี่ยลดคำหยาบลงหน่อยก็ผมก็จะลดลงนะครับ ผมก็จะพยายามไม่พูดเลยน่าจะดีกว่านะครับผม แล้วก็เอ่อในเรื่องของการทำคลิปเนี่ยผมก็จะพยายามตัดต่อให้ดีขึ้นนะ เพราะว่าการตัดต่อครั้งที่แล้วเสียงดังไปอะไรเอ่ยแถมไม่ละเอียดบ้างก็มีผมก็โอเคผมก็จะแก้ไขใหม่นะครับ แล้วก็ผมก็อยากจะกลับละกลับลาทุกคนในแค่นี้เลยครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ